สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ แจกฟรีไม่ต้องลงทุนใดๆเลย ใครอยากรู้ดูคลิปให้จบ ใครอยากได้ Wallet ฟรีก็ดูคลิปให้จบ ใครยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้ ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย เหมือนเดิมวันนี้แอดไลน์ อ่า ไอ ดี ไลน์ อันใหม่ลงไว้ให้ที่ท้ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้เวลาที่สามารถรับ Wallet ฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ สิบแปด นี้ก็คือคำนี้นะคะ คำว่าซู ใครยังพิมพ์ไม่ถูกขึ้นไว้ให้แล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามช่องไว้ ใครไม่ชอบหรือใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นหน้าโปรไฟล์มีนะคะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่เก้าสี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป